ถามว่าเรารู้ไหมเราก็รู้ค่ะ แต่ว่าบางที ในจังหวะที่เรามองลูกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นจังหวะที่ เราต้องอ่านใจเขาเหมือนกัน ซึ่งบางทีมันก็อ่านผิดอ่านถูกมันก็แล้วแต่ แต่บางทีเมย์ก็พยายามดูลูกอย่างเดียวที่แบบไม่ได้ดูท่าทางหรืออะไรเงี้ย ซึ่งเขาเองเป็นคนที่แบบเป็นคนดึงจังหวะดีอยู่แล้ว ซึ่งเมย์เองเมย์ก็พยายามแบบว่า cover ทุกอย่างให้แบบเป็นทรงของตัวเองให้มากที่สุดค่ะในวันนี้ ก็คิดว่าจุดนั้นนะคะเป็นจุดที่มันทำให้พอเขาไล่กลับมามันใจเขามันเหมือนแบบ ฮึกเหิมขึ้นมาค่ะ ก็เลยทำให้แบบว่าเกมมันก็ ยากขึ้นยากขึ้น แล้วก็ทำให้แบบมันทำให้เราแบบอึดอัดมากขึ้น การเล่นมันก็ไม่เป็นแบบ แรกๆ ใช่ คิดว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ ภูมิใจกว่าหลายๆครั้งอะค่ะ มันทำให้แบบว่า มันถึงแม้จะแพ้แต่ว่ามันก็มีความสุขที่แบบ บางทีเหมือนอย่าง รอบที่แล้วเมย์ก็แพ้แบบ เหมือนความกดดันที่เราไม่สามารถออกมาแบบ performance ที่มันไม่สามารถโชว์มาออกมาได้ แต่ครั้งนี้ก็ เหมือนเราได้เล่น เต็มที่แล้วก็สนุกไปด้วย ถึงแม้จะแบบมันอึดอัดในใจก็จริง
ครับผม
แต่ว่ามันทำให้แบบเราเห็นถึงแบบ สังเวียนที่มันต้องแบบวัดกันด้วยใจจริงๆ
อืมครั้งนี้ผมสังเกตว่าเมย์อาจจะมีความผ่อนคลายมากกว่าครั้งก่อนๆด้วยประสบการณ์ที่มากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ครั้งนี้เหมือนเรา ก็ผ่อนคลายมากจริงๆอะค่ะ คือเหมือนจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบเมย์จะคิดว่าแบบมันตัดสินชีวิตตัวเองเลยอะไรเงี้ยที่แบบว่าเราจะไม่เล่นต่อไปหรืออะไรเงี้ย ซึ่งเมย์เองเมย์ว่ามันก็ยังจะต้องพัฒนาจิตใจอีกไปอีกถ้าเราจะต้องแบบ ทำประวัติศาสตร์ในการคว้าเหรียญอะไรเงี้ย คือในใจลึกๆเมย์ก็รู้ว่า มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอก แต่ว่าก็อย่าแบบ ไปกดดันตัวเองมากเกินไป ซึ่งครั้งนี้เมย์ว่าเมย์ก็ ดีใจมากที่ตัวเองเล่นได้ดี
ครับผมอยากพูดอะไรกับคนที่ประเทศไทยบ้างไหมครับมีคนไหนที่เราอยากจะพูดคุยเป็นพิเศษในตอนนี้ไหมครับ
ก็ต้องขอบคุณ คนที่คอย ดูแลเมย์แล้วก็คอยรักษาเมย์ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนมาหนูก็มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ เหมือนแบบ พวกเราก็บิวร่างกายให้ดีที่สุดจริงๆเมย์ตอบทุกคนนะคะว่า เรา 100% แต่จริงๆแล้วเมย์มาครั้งเนี้ย มันก็ เมย์ไม่ได้แบบมีร่างกายที่ 100% หรอกค่ะ แต่ว่า คือมันเหมือนแบบสภาพจิตใจเมย์รู้สึกว่าตัวเอง 100% เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แบบ ก็คือถึงไหนถึงกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เมย์ก็รักษา เข่าด้านหลังของเมย์ที่แบบก็มีอาการบาดเจ็บแต่เมย์ก็ไม่ได้ว่าจะเอาข้ออ้างเนี้ย มาเป็นข้อที่แบบ ข้อวัดว่าเราแพ้วันนี้ เพราะว่า จริงๆแล้วพวกเราก็ทำงานกันอย่างหนัก แล้วก็ คิดว่ามันทำให้เมย์รู้สึกดีที่แบบมีคอยแบบ support เมย์อยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่า จะมีคนทิ้งเมย์หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันก็ทำให้เมย์พิสูจน์ตัวเองได้ว่าเมย์มาถึงจุดนี้โดยการที่แบบ จริงๆเมย์ไม่ได้ฟิตมาแบบสองเดือนเต็ม แต่จริงเมย์เพิ่งได้ซ้อมมาประมาณ2 อาทิตย์ที่แบบ 100% ค่ะ ซึ่ง มันก็ทำให้เมย์รู้สึกว่าสองอาทิตย์ที่เมย์ได้แบบ ฝึกซ้อมมาเมย์รู้สึกว่าเม ย์ดีใจที่วันนี้เมย์ทำได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทย์หรือจะเป็น กายภาพ แล้วก็พี่เป้ค่ะที่คอยอยู่แบบเคียงข้างแบบถามไถ่ตลอดว่าแบบอาการเราเป็นยังไง ซึ่งเขาเองเขาก็กังวล เพราะว่า เรากลัวว่า ในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงที่เราเก็บตัวฝึกซ้อมอะมันก็เป็นช่วงที่แบบเราจะต้องบิวร่างกายให้ 100% ที่สุด แล้วเมย์เองเมย์ก็ตอนแรกที่แบบหลังจากที่เรารู้ว่าอาการเราเป็นยังไงเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าเมย์ก็พยายามที่จะสร้างความมั่นใจกับตัวเอง แล้วก็วันนี้ก็อาจจะทำได้แบบ ไม่ถึงเหรียญ แต่ว่า มันก็ทำให้เราภูมิใจว่าครั้งนี้เรามาได้ขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณคนที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็คอย support ค่ะ
เมย์ครับผมเชื่อว่าตอนนี้คอมเมนต์ในเพจต่างๆเนี่ยน่าจะให้กำลังใจเมย์เยอะมากแล้วก็ไม่ว่าผลการแข่งขันเป็นยังไงผมเชื่อว่าหลายๆคนสนับสนุนเมย์ต่อไปแน่นอนครับอยากจะพูดอะไรถึงคนที่รับชมการแข่งขันในวันนี้บ้างไหมครับ
ค่ะก็ ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่คอยให้กำลังใจเมย์ แล้วก็คอยเหมือนแบบลุ้นฝันไปด้วยกัน อยากให้แบดไทยมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งหรือว่าเป็นเหรียญทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกคนมีโอกาส ซึ่งเมย์เองเมย์เชื่อว่าจริงๆเมย์ก็มีโอกาส แต่เมย์ก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องให้เครดิตเขาว่าวันนี้เขาสภาพจิตใจเขาดีกว่า ค่ะ ก็ไม่มีอะไรก็นอกจากจะอวยพรให้เขาประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขาเองเขาก็ เป็นนักกีฬาที่เก่ง ไต่เป็นนักกีฬาที่เก่ง แต่ว่าเขายังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของ World Champion หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้เขา สมหวังกับตำแหน่งที่เขาต้องการ
ครับผมส่วนตัวของเมย์เองหลังจากนี้มีวางแผนยังไงบ้างไหมครับ
ก็คงจะเป็น แข่งพวก สุธีรามาน แล้วก็เป็นโทมัสอูเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ หลังจากนี้ก็ต้องกักตัวก่อน แล้วก็พยายามที่จะฟื้นฟูร่างกายให้ดีที่สุด